สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่ปานาอา สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Crazy Taxi นั่นเองนะคะ ก็เกมนี้นะคะเป็นเกมมือถือนะคะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยสามารถโหลดได้ฟรีนะคะ น่าจะเป็นทั้ง iOS และ Android นะ แต่พี่ Kukku โหลดจาก Google Play Android เล่นได้แน่นอนนะคะ ลองหาโหลดกันดูละกัน แล้วก็วันนี้เราจะเป็นคนขับแท็กซี่กันดูนะคะ หลังจากที่มีข่าวมากมายเกี่ยวกับแท็กซี่นะคะ วันนี้เราจะมาเป็นแท็กซี่ที่ crazy หรือว่าบ้าที่สุดในโลกกันเถอะ โอเค ลุย เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดู tutorial หรือว่าวิธีการเล่นกันก่อน ไปเลย มาแล้ว tutorial หรือว่าเป็นวิธีสอนขับนั่นเอง มา โอ้โห ได้สาวสวยมานะคะ ไปเราลุยกัน โอเค เขามีให้เซตนะคะว่าจะเป็น auto turn หรือว่าเลี้ยวอัตโนมัติกับเลี้ยวเองนะคะ ก็คือ manual อันนี้คือวิธีการเลี้ยวแบบ เปลี่ยนเลนนะคะ วิธีการเปลี่ยนเลนก็คือ touch จอนะคะ อ่า ลากไปทางซ้าย ลากไปทางขวาเนี่ยก็คือการเปลี่ยนเลนนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันมีลูกศรชี้ให้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม ถ้าเรา จิ้มค้างไว้ที่ซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเป็นเลี้ยวแบบเลี้ยวเลี้ยวแบบหักศอก อ่า แบบเลี้ยวควับหันไปเลยนะ อย่างงี้ก็ทัดด้านขวาก็จะเลี้ยวขวามาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ขับตามลูกศรนะคะ พอถึงที่มาเราก็เบรก ก็กดตรงกลางนะคะ เบรก เรียบร้อย มารับลูกค้าคนต่อไปนางโบก แล้วนางก็กระโดดขึ้นมา ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะว่าฉันจะไปอ่ะ <laughs> โอเค นางบอกว่าให้รีบไปก่อนที่เวลาจะหมดนะคะ Crazy Taxi นี่ก็เอาเวลาเป็นหลักนะคะ แล้วก็ถ้าเราไปผิดทางนั้นเลื่อนลงแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะกลับรถนะ ข้างหน้ารถติดอ่ะ ให้กดบูทเลยเหรอ บูทไป โอ้ ชนแหลกเลย พอถึงที่ก็กดเบรกนะคะ กดเบรกนี่กดตรงกลางนะ นี่กดตรงกลาง โอเค ถึงที่แล้ว ง่ายๆประมาณนี้ วิธีการเล่นก็ง่ายมากนะคะ ดีดี ว้า แล้วก็จะได้คะแนนท้ายนะคะ ตอนท้ายนี่ก็จะมีคะแนนให้นะคะ ก็ยิ่งถ้าเราขับได้แบบบ้ามากแค่ไหนก็จะได้คะแนนมากขึ้นเท่านั้นนะ <laughs> เฮ้ย เกมแบบนี้ชอบ ก็หลังจากไปดูวิธีการเล่นเบื้องต้นกันมาแล้วนะคะ นี่เลย พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมี เอ่อแท็กซี่ให้เลือกนะคะ คือเราเลือกเป็นคนขับแท็กซี่แล้วใช่ไหมแล้วก็เราต้องมาเลือกด้วยว่าเราจะขับแท็กซี่คันไหน นะคะ ซึ่งมันก็มีให้เลือกหลายคันมากๆนะเนี่ยดูดิมีน่ารักน่ารักเป็นแบบนี่คาดิแลกแบบเฮ้ยสวยงามดู American style แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบไหนเฮ้ยโคตรเจ๋ง อันนี้คืออยากได้มาก คืออยากจะได้เพชรมาซื้อมาก <laughs> เห็นแล้วมันอยากจริง หรือว่าจะเป็นแบบนี้เฮ้ยดูเป็นแบบรอดนี่เหมือน The Fast ในภาคเก่าเลยนึกออกว่า แล้วก็คันนี้ก็ก็เลิศนะก็เลิศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ off ด้วยลดราคาอยู่นะ <laughs> แล้วก็คันที่แพงที่สุดเป็นคันนี้นะก็ไม่เลิศเท่าไหร่กูกูว่าคันนี้เลิศกว่านะแต่ยังไม่มีตังค์เติมนะก็ <laughs> ซื้อคันนี้มา คือชอบแล้วก็ซื้อคันนี้มานะคะเรียบร้อยซื้อมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้ดูน่ารักน่ารักเหมาะกับผู้หญิงน่ารักอย่างเรานะคะ <laughs> ซึ่งในเกมนี้นะคะแท็กซี่เนี่ยสามารถ อัปเกรดได้ด้วยนะคะ รถของเราได้สามารถอัปเกรดได้นะคะเน่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนะคะตัว body หรือว่าจะเป็นแบบเครื่องยนต์โหเน่มีทั้งแบบหน้าปัดไมค์เครื่อง engine แบบล้อ นี่อัปเกรดได้ทุกอย่างนะพูดเลย แล้วก็มาที่เมนูนี้นะคะ Customize อันนี้คือเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนยาง อย่างเงี้ยเปลี่ยนยางได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้สวยอะ <laughs> นี่นี่ไม่ได้ดูเลยว่าบวกอะไรเท่าไหร่นะเด็ดความงามไว้ก่อน เฮ้ยอันนี้ดูเข้ากับรถเรามากๆ อันนี้ก็โอ้แม็กอันนี้เลิศโอ้โหนี่ ใช่เลยใช่เลยใช่เลย แต่นี่มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะคะ อันนี้มีเลเวลด้วยนะ <laughs> โอ้ถ้าจะซื้อนี่ก็ต้องก็ต้องเพิ่มเลเวลกันไป เฮ้ยแต่โอ้ยเฮ้ยดูนี่นี่ดูเป็น pirate pirate มาก เอ้ยดูเลอค่ามากนะมีเปลี่ยนอะไรได้บ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห อันอันนี้ อันนี้คือ <laughs> ที่มันรถขายของปะเนี่ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่ปานาอา วันนี้เรามาขายหอยกัน ไม่ใช่ เอ่อ อัน อันนี้อะไร อ๋อ กันชน เอ้ย อันนี้ <laughs> เอ้ย เลิศ อันนี้เลิศ เอ้ย เอ้ย ซื้อได้เลยพันเดียวเอง เฮ้ย เอ้ย เลิศอ่ะ เฮ้ย มันดูเลอค่า อัน อันนี้ควาย มีควาย อันนี้เป็นมังกร เหมือนกับแบบ อันนี้ไม่ใช่คนจีน ไม่ติด อันนี้ระเบิดขีปนาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่า อันนี้ in trend World War Three มากๆ สงครามโลกครั้งที่สามกำลังจะเกิด <laughs> ไม่ใช่ อันนี้นี่ เอ่อ ก็ดูสวยดีเป็นเขากวางใช่ไหม แต่ พวกอะไรนะ พวกพิทักษ์สัตว์น่าจะมาจับฉันแน่ๆ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ นี่ถังดับเพลิงเหรอ เอ้ย อันนี้เป็นเครื่องเว้ย เครื่องว้าวดูแน่ เอ่อ อันนี้ <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยว อันนี้เหมือนชูชีพ เอ่อ เหมือนแบบว่าพร้อมจะไปช่วยเหลือชาวบ้าน คืออันนี้มันน่าจะไม่เกี่ยวกับ ความเร็วหรือ <laughs> อันนี้เลิศ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับความเร็วหรือความ เคลื่อนที่อะไรทั้งสิ้น คือ คือสวยงามอย่างเดียว <coughs> น่าจะได้ความฮาและความสวยงามอย่างเดียวนะฮะ เอ่อ ก็มีหลากหลายมากๆ เอ้ย อันนี้เลิศอ่ะ ยิง ยิงทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย เอ้ย ยิง ยิงด้วยได้ปะวะ คือถ้าซื้อแล้วยิงได้นี่แบบ ผมนี่จะซื้อเลย เฮ้ย อันนี้เจ๋งอ่ะ มีไฟหน้า เดี๋ยวนะ คุกกี้รันก็มา <laughs> คุกกี้รันก็มา อันนี้อะไรอ่ะ หนวดเหรอ คืออะไรอ่ะ อันนี้มีจานบินด้วย อ่ะ คืออันนี้ คือมึงจะไปนั่งอะไรบนรถล่ะ เท็ดดี้ ดูมุ้งมิ้งน่ารัก อันนี้เป็นเครื่องยนต์หรือเปล่า กลอง สปอตไลท์ อ๋อ มันเป็นสปอตไลท์ป่ะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าใครจะตกแต่ง รถนะคะ โอ้โห มันเยอะมาก มันเยอะมากพูดเลย อันที่ชอบที่สุดนี่ อันนี้แหละ เลิศ เฮ้ย เจ๋งอ่ะ พันเดียวเอง เออ มันเลิศนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูอย่างอื่นก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ ห้อยหลัง ห้อยหลัง เออ นี่เป็น แท็กซี่เพื่อสุขภาพสำหรับปั่นจักรยานนะกำลังอินเทรนด์อยู่ตอนนี้เลย อันนี้มีจูบด้วย คือให้เห็นว่า มาจูบตูดกูสิ <laughs> อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นลูกบิลเลียดใช่ไหม ชัตดาวน์ พร้อมจะชัตดาวน์เสมอ เฮ้ย ลูกกระตาอันนี้เลิศอ่ะ เอ้ย ดูดีนะ อันนี้มี <laughs> อ๋อ เมื่อกี้มันมีหัวไง อันนี้หาง เออ มีหัวมีหาง กินกลางตลอดตัว อันนี้อะไรอะ ดูแปลกๆ ไม่ แคนาดา ไม่ ไม่เอา อังกฤษก็ไม่เอา อเมริกาก็ไม่ เฮ้ย อันนี้แบบ แบทแมน มากๆ มีกล่องด้วย Top Secret อันนี้ติดสปอยเลอร์ โอ้โห อันนี้คือ นี่เราสายเกม เราต้องอันดีป่ะ <laughs> เป็นจอยเกมนะ ทีวีก็มารุ่นเก่าด้วย อันนี้เป็นหางน่ารักน่ารัก เหมือนหางหมา เอ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ เออเออเออ เลิศ เลิศอยู่ เอ้ย อันนี้ โอ้โห เฮ้ย เครื่องเสียงว่ะ เฮ้ย ดูชิคมาก อันนี้พร้อมลาก เอออันนี้ฉันไม่ได้จะทำงานด้านนี้ เฮ้ย เครื่องเสียงเลิศมาก เอ้ย อันนี้ก็ดูดี เหมือนแบบวิ่งชายทะเล โอ๊ย <laughs> อันนี้จะแบกไปไหนไม่ทราบ <laughs> มันจะบังหัวตูไหม อันนี้ก็เป็น surfboard นะฮะ เอ้ย surfboard ดูดูชิคนะ ดูชิค เอ้ยอันนี้นี่คือตำรวจจะวิ่งมาจับตูไหมเนี่ย นี่ อยากเห็นคนไทยบินได้ รถก็จะบินได้ติดสปอยเลอร์แบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ย มันเอาไว้แขวนเสื้อผ้า <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ยกน้ำหนัก เอ้ย เน่ โอ้โห รับลมด้วย จะวิ่งได้ด้วยพลังลมใช่ไหม เอ้ย มีหลายแบบมากๆ คือสามารถตกแต่งได้นะคะ คือ คือมีเยอะมาก แล้วแต่ความชอบเลย เออ แล้วแต่ความ <laughs> โพนี่ แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ว่าใครอยากจะตกแต่งแบบไหนนะคะ นี่เลยสามารถเลือกแบบ customize เอ้ย เดี๋ยว อันนี้มีอ่างและมีเป็ดด้วย สามารถ customize ได้หมดเลย เฮ้ย อันที่ชอบที่สุดเมื่อกี้เลย เครื่องเสียง เออ เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาติดได้ป่ะ โอ้โห เลเวลเจ็ดน่ะ โอ้ย เลเวลเจ็ดอ่ะ ต้องเล่นจนกว่าจะเลเวลเจ็ดใช่ไหม อันนี้ท่อนะคะ นี่เรา customize ท่อได้ ท่อมันก็มีแปลกๆ เอ้ยนี่อยู่ข้างๆ อันนี้อยู่ข้าง เอ้ย อันนี้เท่นะ ข้างๆ อันนี้อยู่ข้างหลัง ว้า แน่ เร็วไม่เร็วไม่รู้ ท่อใหญ่เสียงดังไว้ก่อน รู้จักเปล่า เออ รถเมืองไทยอ่ะ เนี่ยแบบวุ้นดิเสียงอย่างเงี้ย แต่แบบตานี่หันไปมองแบบฝั่งนู้นแล้วนะ แต่จริงๆไม่ใช่ กระดุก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 อยู่ตรงนี้ <laughs> นินทาใครหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ร็อกมาก ร็อกมากอันนี้ โอ้โห เลเวลสี่สิบน้ำตาจะไหล นี่คืออะไรอะ ลายรถว่าอ้อ เลอค่ะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เลิศ เลิศมาก โอ้โห มันต้องโดนสักลายอ่ะ จริงๆอ่ะ เอ้ย เฮ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ บอกเลยว่ากิเลสเกิดมากๆ กิเลส กิเลสมากๆ เอ้ย อันนี้สวยอ่ะ กิโอ้โห กิเลสมาก เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวยอ่ะ เฮ้ย เขาทำออกมาดีมากนะคะ แบบละเอียดมากแบบ เฮ้ย มันเลิศอ่ะ ชมพูพิงค์ไพเรตก็มี โอ้โห นี่ สุดยอดจริงๆ แต่ว่าจะไปดูไกลๆทำไม เลเวลยังไม่ถึง <laughs> เลเวลยังไม่ถึงเลยอ่ะ เฮ้ยหมาน่ารักไปอีก โห อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อสี เปลี่ยนสี เฮ้ย โอ้ยสีชมพู <laughs> ดูดิดิ เฮ้ยสีแบบชมพูมาก ชมพูมาก โอ้ยสีแดง โอ้โห ผมนี่เป็นโรคแพ้สีแดง โอ้ยสีนี้สวยมาก น้ำทะเลวิงวิง เอ้ยอะไรอ่ะ ต้องทำ quest หรอ คือไม่สามารถซื้อได้ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะฮะ โอ้โห เฮ้ย ทำไมมันสวยจังวะ โอ้ย เห็นแล้วปั๊บ โอ้โห มัน อื้อหือ ไอ้สวยอ่ะ สวย อ่า โอ้ตาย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  โอ้โห ดูนี้ ดูนี้ มีความเงาวาววามาก เงาวาวามคืออะไร เงาวับจับตาสุดๆ โอ้โห นี่ ถ้าอยู่ในมอเตอร์โชว์ โอ้ อันนี้มันนมมาก นม นม รส รสนมหรือเปล่า รู้สึกเหมือน โอ้โห กิเลส กิเลสมาเลยตอนนี้กิเลส โอ้โห กิเลส โอ้ย ตาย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  โอ้ น่ารัก โอ้ น่ารักสุดๆ ตาย ฉันจะตายแล้ว ฉันจะตาย โอ้ย เดี๋ยวก่อน ตอนนี้รถฉันเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ ก็คือรถแบบ เบเบเลย เดี๋ยวเราหยุด หยุดกิเลสไว้เท่านี้ก่อน ไปขับด้วยคันนี้กันสักรอบก่อนละกันนะ <laughs> ใครดีอะ ดูคนนี้รีบน้อยสุดละ เลือกคนนี้ละกัน <laughs> easy ไปฮะ โอ้โห ฉันชิลมาก มาเลยดี ลูกค้าฉันใช่ไหม ไปฮะ ลุยฮะ โอเค นางบอกว่ารีบมากจะไป subway นะฮะ หรือว่ารถไฟใต้ดินนั่นเอง ลุย โอ้โห นี่ นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ไม่ได้ขับ <laughs> นี่ขับชนชาวบ้านอย่างเดียว คนก็ชนได้นะ เอา อื้อหือ ขึ้น ขึ้นแรม ขึ้นแรม โอ้โห เป็นไง แท็กซี่ เอา กลับไปผิดทาง กลับรถแป๊บ ถึงแล้ว เออ ถึงแล้วฮะ เบรกสิเฮ้ย เอาแล้วรับคนต่อเลยนะฮะ ไปฮะ ลุยฮะ ไปพัก โอเค หืม นี่ใช้รถคันอื่นในการเบรก เอ้ย ทันไหมเนี่ย เมื่อกี้พุ่งมาเลย ทันแฮะ ว้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยอะ <laughs> แต่ก็ผ่าน เย้ ขับรถได้แย่มาก ขับรถได้ชั่วมาก เมื่อกี้พูดเลย ผ่านมาได้แบบฉิวเฉียดเลยนะคะ เอ้ย ได้อะไรมา sticker book อ๋อ พอ พอเราได้ไปรับคนมาเราก็จะได้แบบเหมือนเป็น sticker book นะฮะ แปะไว้ โอเค ไหนไป ไปลองดูความ customize ดีกว่า เนื่องจากว่าเรานี่ไม่ได้เน้นความเก่งนะคะ เน้นความสวยงามนะ <laughs> มา สีอะ สี สีรถอะ เฮ้ย อีวิงวิง โอ้ย ชมพู pink มาก pink มาก แม่ สวยแฮะ เอาไงดี สีนี้สวยมากอะ ทำไงถึงจะได้อะ เนอะ สวยมาก ชมพูปะล่ะ แน่ แลดไว้ก่อน ตามนั้น <laughs> ได้มาแล้ว สีชมพู เลิศ เลิศมาก ข้างหลังอะ ข้างหลังนี่ เอ้ย อันนี้ดูเข้ากัน จูบ จูบตูดฉันปะล่ะ นี่เลย อันนี้เลยฮะ เรียบร้อย ความเก่งนี่ไม่สำคัญ <laughs> สวยมาก่อน นี่ เขาบอกว่าลุคของแท็กซี่นี่ทำให้ได้รายได้มากขึ้นด้วยนะคะ <laughs> เออดีอ่ะ มี achievement ด้วย อ่า ก็มี quest นู่นนี่นั่นให้เก็บนะคะ อัปเกรดเหรอ อันนี้มันจะเพิ่มแบบพวกเครื่องหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม ทำให้เร็วขึ้นหรืออะไรแบบนี้ปะ เฮ้ย engine engine ดีไหมอะ engine นี่ดูน่าจะ work นะ พันหนึ่ง เอาฮะ จัดไปฮะ โอ้โห แน่ ดูไฮโซขึ้นไปทันที อันนี้อะไร Boost Power ไม่ค่อยได้ใช้นะ อันนี้เป็น Boost อัปเกรดไปสักอันแล้วกันเนาะ นี่ โอเค เงินเกือบหมด แต่เงินไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะคะ อีกสักอันแล้วกัน อัพไปให้หมด แน่ เรียบร้อย เครื่องอัพแล้ว ตัว ตัว ตัวรถ เอ้ย อันนี้ก็อัพได้ อัพเลย ปึ๊บ โอเค เงิน <laughs> ผลาญเงินอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เงินเหลือเจ็ดร้อย ต้องไปหาเงินแล้วล่ะ ไป เฮ้ย คนนี้ตอนแรกนางเป็นนางเป็นสีเหลืองๆปะ เออ หรือเป็นเพราะว่ารถเราขับได้ได้เร็วขึ้นแล้วมันก็เลยกลายเป็นสีเขียวแล้วปะ เออ เฮ้ย กลายเป็นง่ายขึ้นหรือเปล่า โอเค ดีเลย ลองเลยฮะ อื้อหือแล้วเพลงนี่มันใช่ เพลงนี่มันใช่ ไปฮะ ลุยฮะ เพลงนี่มันได้จริงๆเพลงนี่ คือจริงๆแล้วเอ่อการเลี้ยวเนี่ยมันสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเลี้ยวออโต้หรือว่าจะ manual คือเปรี้ยวกูเลือกเป็น manual อยู่นะคะ คือเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวแบบมั่นใจตัวเองมาก <laughs> จริงๆไม่ใช่อะไร คือมันดูถ้าจะมันกว่าหรือเปล่า ก็เลยแบบ ก็เลยเลือก manual แต่ถ้าสมมติว่าไม่รอดหรือขับได้กากจริงๆเนี่ยสงสัยต้องเปลี่ยนเป็น <laughs> ต้องเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เหมือนเดิม เบรกยังไงเนี่ย เบรกยังไง เออ โอเค จัดไป รับเพื่อนมาแล้วลุยต่อ โย่ ไปฮะ ไปไชน่าทาวน์นะฮะ นี่หน้าไม่น่าจะไปไชน่าทาวน์เลย หน้าแกแบบดูเป็น <laughs> ดูเป็นแบบ <laughs> คน คนดำอ่ะแกจะไปไชน่าทาวน์ทำไม กินบะหมี่เหรอ บะหมี่จับกังเอาปะอร่อยนะ บะหมี่จับกังไหม ไปฮะ เลี้ยวตรงนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ห้า สี่ สาม บูทไปเลย ไอ้เชี่ย เรียบร้อย เข้าทันน่ะ แน่นอนน่ะ ชนชาวบ้านด้วย เรียบร้อย success ฮะ ว้า เลิศ โห อัปเกรดรถมันดีอย่างนี้นี่เอง เลอค่ามาก ได้เงินมาพันสอง แม่ ผมนี่อยากจะอัปเกรดรถอีกรอบเลย แต่ไม่มีตังค์ เดี๋ยวรอก่อน ก็สำหรับ Crazy Taxi นะ เป็นเกมที่มีมานานแล้วแหละ จริงๆ วิวกูเคยเล่นใน เอ่อ เรียกว่าเป็นเกมตู้ดีกว่านะ เอ่อ นี่มันเล่นสมัยเด็กๆเลยนะคะ ก็ได้รับความนิยมชื่นชอบฮิตมากในสมัยนั้นนะ แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ในโมบายแล้ว จริงๆแล้วมันออกมานานแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งจะมาหาเล่นนั่นแหละก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการเล่นเกมแบบนี้ หรือว่าเฮ้ยชอบเล่นเกมแบบมันๆ บ้าๆ ประสาทเสียแบบนี้นะ <laughs> ก็มาลองเล่นกันดูกันค่ะกับเกม Crazy Taxi เย้ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย